สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา unbox กล่องจุ่มนะ แต่ว่าเราแกะไปแล้ว แต่เราก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูเลย เริ่มจากกล่องใหญ่นะคะ นี่เป็นคิมมอน คิมมอนผลไม้ทุกคน อันนี้นะเราอยากได้ตัวนี้กับตัวนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะได้จริงหรือเปล่า มาแกะ มาแล้ว นี่ทุกคนเป็นน้องแตงโม นี่คือตูดน้องนะ นี่น้องห้อยได้แล้วก็เป็นกระเป๋า ดูสิ ใส่อะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูการ์ด การ์ดคิมมอนก็จะเป็นอย่างนี้เลย น่ารักมาก ด้านหลัง ดูกล่องต่อไปกันค่ะ กล่องต่อไปก็จะเป็น Dreamo นะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจนะว่าเป็นรุ่นอะไร แต่มาแกะกันดีกว่า อันนี้นะคะเราอยากได้เป็นตัวนี้ ไม่ก็ตัวนี้ค่ะ อืม มาดูกันเราจะได้ ตัวไหนที่เราอยากได้หรือเปล่า นี่ค่ะทุกคนน่ารักมาก เป็นตัวที่เราอยากได้เลยค่ะ ยูนิคอร์นนะคะ มีการ์ดด้วย นี่เลยทุกคนการ์ด น้องดีโมน่ารักมาก ดูอันต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นดีโมเหมือนกัน คือเราอยากได้ตัวที่มันคล้ายบัตเตอร์แบร์อยากได้ มาดูเราจะได้สมหวังไหม ชุบ มาแล้ว ซองมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ถ้าตัวน้องไม่ยาว มันก็จะเป็นสองฝั่ง อืม เกือบเตะ ดีนะ ก่อน นี่ได้ตามหวังปรารถนา นี่เป็นลูกโป่งบอลลูน มาดูอันต่อไปค่ะ อันต่อไปจะเป็นดรีมเมอร์เหมือนกันหมดเลย แต่ว่า มันจะเป็นเหมือนตะลุยป่า เราอยากได้เป็นตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ ไม่ก็ตัวด้านบน ตัวที่สาม มาดูกัน มาเลย ชุบอุ้ยได้น้องตัวที่สามตามสมหวังตาแบ๋ว มาดูพ็อปของน้องนะคะ พ็อปของน้องก็จะเป็นไดโนเสาร์เลย อืม ไดโนเสาร์กินงับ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  ต่อไปกล่องต่อไปเลย กล่องต่อไปก็ คือมันเป็นกล่องสีขาว แต่เวลาอยู่ข้างในอ่ะมันจะไม่ใช่สีขาว นี่ จริงๆเราอยากได้ตัว Angel ไม่ก็เอ่ม Little Green Dragon มาดูกัน จะได้ตัวไหนที่เราอยากได้ อุ้ยน่ารักมาก Dragon Dragon สมชื่อ สีเขียว มีปีกและหลังด้วย ทำไมน้องต้องหลับตา แต่น่ารักนะ ไว้เจอกันใหม่กับกล่องสุ่มหน้านะคะ บ๊ายบาย